เรื่อยพี่น้องเอ้ยพัฒนากันเลยเก็บน้ำทางไปเรื่อยๆ จบคลิปแค่นี้นะคะพรุ่งนี้ทำบุญข้าวสากจ้า ดีๆนะคะ มันอยู่ใต้ใบไม้ค่ะเพื่อนๆจ้าฝั่งนี้เพื่อน พัฒนาเห็นฝั่งนี้อุ้ย นี่นี่นี่ มันบา ป่าจ้าพี่น้องเข้าป่าเห็ดเห็ด เห็ดเห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดก็เอิดเห็ดล้างแหล่นะ บ้านเพื่อนๆเห็ดเห็ดนาแหล่นะ ไม่ค่อยหาไปเนาะ คนยังไม่ค่อยเข้าเยอะเห็นเห็ดไหม เห็ดมันเป็นสีม่วง ถ้าไม่ดูจริงๆจะไม่เห็นเห็ดนะคะเพื่อนๆนี่ลูกเขาเนี่ยเอาเลยค่ะ เอาได้นะคะเพื่อนๆดู วันต่อวันจ้าโอเค ช่วงนี้ก็จะส่งแต่คลิปเห็ดคลิปป่าเนาะ ช่วงเมื่อกี้ไม่มีคลิปส่งมีแต่กินกับกิน เห็ดหน้าแหล่นี่อร่อยนะคะ หรือว่าเห็ดหลังแหล่สีมันแหล่ ไม่ค่อยหาไปเนาะ คนยังไม่ค่อยเข้าเยอะมันมันเท่าแต่ก็เอาได้อยู่นะคะ ก็เรียกว่าเห็ดนี่โอ้ย เห็ดเนาะพี่น้องเห็ดตัวนี้มันไม่สวยไม่เอา อันนี้เอาได้อยู่ค่ะเพื่อนๆช่วงเที่ยงเนาะ เมื่อเช้าไม่ว่างเนาะพัฒนายังไม่ว่างไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะช่วงนี้ เพราะว่า ทำบุญคุณลุงเพิ่งเสร็จแล้วก็ มาเข้าป่าพรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญสังทำบุญข้าว บุญข้าวสากค่ะเพื่อน เดี๋ยวพัฒนาจะพาเก็บเห็ดนะคะเพื่อน ช่วงเที่ยงเนาะ เมื่อเช้าไม่ว่างเนาะพัฒนายังไม่ว่างไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะช่วงนี้ เพราะว่า ทำบุญคุณลุงเพิ่งเสร็จแล้วก็ตะกร้าใหญ่กับเพื่อน คนข้างหน้าก็พูนเลยนะ พูนตะกร้าแล้ว พูนเขาเรียกว่าล้นนะจ๊ะ สวยๆค่ะเอาพี่น้องจ้าเมื่อวานใส่เสื้อสีชมพูนะคะไม่ใช่คลิปเก่านะคะคลิปใหม่นะคะวันนี้ <laughs> คลิปใหม่ จบคลิปแค่นี้นะคะพรุ่งนี้ทำบุญข้าวสากจ้าช่วงเที่ยงเนาะ เมื่อเช้าไม่ว่างเนาะพัฒนายังไม่ว่างไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะช่วงนี้ เพราะว่า ทำบุญคุณลุงเพิ่งเสร็จแล้วก็บางบ้านเขาก็เรียกว่าเห็ดหน้าแหล่เนาะ สีแหล่ๆสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆเอาใบไม้ออกนะคะ เพิ่งเข้ามาค่ะเข้าช่วง จบคลิปแค่นี้นะคะพรุ่งนี้ทำบุญข้าวสากจ้า ตะกร้าใหญ่กับเพื่อน คนข้างหน้าก็พูนเลยนะ พูนตะกร้าแล้ว พูนเขาเรียกว่าล้นนะจ๊ะให้ดีๆนะคะ มันอยู่ใต้ใบไม้ค่ะเพื่อนๆจ้าฝั่งนี้เพื่อน พัฒนาเห็นฝั่งนี้อุ้ย นี่นี่นี่ มันบางบ้านเขาก็เรียกว่าเห็ดหน้าแหล่เนาะ สีแหล่ๆสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆเอาใบไม้ออกนะคะ เพิ่งเข้ามาค่ะเข้าช่วงตะกร้าใหญ่กับเพื่อน คนข้างหน้าก็พูนเลยนะ พูนตะกร้าแล้ว พูนก็เรียกว่าล้นนะจ๊ะให้ มาเข้าป่าพรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญสังทำบุญข้าว บุญข้าวสากค่ะเพื่อน พัฒนาจะพาเก็บเห็ดนะคะเพื่อน บางบ้านเขาก็เรียกว่าเห็ดหน้าแหล่เนาะ สีแหล่ๆสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆเอาใบไม้ออกนะคะ เพิ่งเข้ามาค่ะเข้าช่วง นี่ทำคลิปอยู่ทำคลิปอยู่ ทำคลิปอยู่ ทำคลิปให้เพื่อนดูอยู่ ดูดูนี่นี่นี่ นี่พี่พี่น้อง นี่เห็ดค่ะ ไหนหาเห็ด มาด้วยกันโน่นนนคนข้างหน้าเต็มตะกร้าเลยนะคะคนข้างหลังตะกร้าใหญ่กว่าเพื่อนคนข้างหลังตะกร้าเล็กที่สุด คนกลางวันนี้ ดูข้างใน นี่กับนี่เหมือนกันนี่ไหม เดี๋ยว เห็นอยู่ สวยๆค่ะเอาพี่น้องจ้าเมื่อวานใส่เสื้อสีชมพูนะคะไม่ใช่คลิปเก่านะคะคลิปใหม่นะคะวันนี้ <laughs> คลิปใหม่มันเท่าแต่ก็เอาได้อยู่นะคะ ก็เรียกว่าเห็ดโอ้ย เห็ดเนาะพี่น้องเห็ดตัวนี้มันไม่สวยไม่เอา อันนี้เอาได้อยู่ค่ะเพื่อนๆโอ้ ดูดูนี่นี่นี่ นี่พี่พี่น้อง นี่เห็ดดูนี่นี่ ให้ดูพูนตะ
พูน
พูนแปลว่าล้นนะจ๊ะ
พูนแปลว่าอะไรตูน
ล้น ล้นล้นโอเคตูน
ตูน
บ้านแล้วก็เห็นเห็ดอยู่ด้วย วันต่อวันจ้าโอเค ช่วงนี้ก็จะส่งแต่คลิปเห็ดคลิปป่าเนาะ ช่วงเมื่อกี้ไม่มีคลิปส่งมีแต่กินกับกิน วันต่อวันจ้าโอเค ช่วงนี้ก็จะส่งแต่คลิปเห็ดคลิปป่าเนาะ ช่วงเมื่อกี้ไม่มีคลิปส่งมีแต่กินกับกินช่วงเที่ยงเนาะ เมื่อเช้าไม่ว่างเนาะพัฒนายังไม่ว่างไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะช่วงนี้ เพราะว่า ทำบุญคุณลุงเพิ่งเสร็จแล้วก็บางบ้านเขาก็เรียกว่าเห็ดหน้าแหล่เนาะ สีแหล่ๆสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆเอาใบไม้ออกนะคะ เพิ่งเข้ามาค่ะเข้าช่วงวันนี้ ดูข้างใน นี่กับนี่เหมือนกันนี่ไหม เดี๋ยว เห็นอยู่ ค่อยๆหาไปเนาะ คนยังไม่ค่อยเข้าเยอะค่ะ ไหนหาเห็ด มาด้วยกันโน่นนนคนข้างหน้าเต็มตะกร้าเลยนะคะคนข้างหลังตะกร้าใหญ่กว่าเพื่อนคนข้างหลังตะกร้าเล็กที่สุด คนกลาง จบคลิปแค่นี้นะคะพรุ่งนี้ทำบุญข้าวสากจ้า ค่อยๆหาไปเนาะ คนยังไม่ค่อยเข้าเยอะเห็นเห็ดไหม เห็ดมันเป็นสีม่วง ถ้าไม่ดูจริงๆจะไม่เห็นเห็ดนะคะเพื่อนๆนี่ลูกเขาเนี่ยเอาเลยค่ะ เอาได้นะคะเพื่อนๆดู ไหนล่ะนี่ บางบ้านเขาก็เรียกว่าเห็ดหน้าแหล่เนาะ สีแหล่ๆสีม่วงๆนะคะเพื่อนๆเอาใบไม้ออกนะคะ เพิ่งเข้ามาค่ะเข้าช่วง ค่อยๆหาไปเนาะ คนยังไม่ค่อยเข้าเยอะ เห็ดหน้าแหล่นี่อร่อยนะคะ หรือว่าเห็ดหลังแหล่สีมันแหล่ จบคลิปแค่นี้นะคะพรุ่งนี้ทำบุญข้าวสากจ้า ตะกร้าใหญ่กับเพื่อน คนข้างหน้าก็พูนเลยนะ พูนตะกร้าแล้ว พูนเขาเรียกว่าล้นนะจ๊ะ จบคลิปแค่นี้นะคะพรุ่งนี้ทำบุญข้าวสากจ้า นี้ ดูข้างใน นี่ฝั่งนี้เหมือนกันนี่ไป เดี๋ยว เห็นอยู่วันนี้ ดูข้างใน นี่ฝั่งนี้เหมือนกันนี่ไป เดี๋ยว เห็นอยู่ ตะกร้าใหญ่กับเพื่อน คนข้างหน้าก็พูนเลยนะ พูนตะกร้าแล้ว พูนเขาเรียกว่าล้นนะจ๊ะช่วงเที่ยงเนาะ เมื่อเช้าไม่ว่างเนาะพัฒนายังไม่ว่างไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะช่วงนี้ เพราะว่า ทำบุญคุณลุงเพิ่งเสร็จแล้วก็ สวยๆค่ะเอาพี่น้องจ้าเมื่อวานใส่เสื้อสีชมพูนะคะไม่ใช่คลิปเก่านะคะคลิปใหม่นะคะวันนี้ <laughs> คลิปใหม่ ค่อยๆหาไปเนาะ คนยังไม่ค่อยเข้าเยอะพี่น้องนี่เห็ดขาวดินนะคะเห็ดขาวดินนะคะ นี่อีกดอกนึงพี่น้อง เห็ดหน้าแหลนะคะเพื่อนๆค่อยๆหานะคะ ป่าจ้าพี่น้องเข้าป่าเห็ดเห็ด เห็ดเห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดก็เอิดเห็ดหลังแหลนะ บ้านเพื่อนๆเห็ดเห็ดหน้าแหลตะกร้าใหญ่กับเพื่อน คนข้างหน้าก็พูนเลยนะ พูนตะกร้าแล้ว พูนเขาเรียกว่าล้นนะจ๊ะให้ดูนี่นี่ ให้ดูพูนตะกร้า
พูน
พูนแปลว่าล้นนะจ๊ะ
พูนแปลว่าอะไรตูน
ล้น ล้นล้นโอเคตูน
ตูน
บ้านแล้วก็เห็นเห็ดอยู่ด้วย ป่าจ้ะพี่น้องเข้าป่าเห็ดเห็ด เห็ดเห็ดพี่น้องเห็ด เห็ด ก็เอิดเห็ดหลังแหลนะ บ้านเพื่อนๆเห็ดเห็ดนาแหล สวยๆค่ะเอาพี่น้องจ้าเมื่อวานใส่เสื้อสีชมพูนะคะไม่ใช่คลิปเก่านะคะคลิปใหม่นะคะวันนี้ <laughs> คลิปใหม่ค่ะ ไหนหาเห็ด มาด้วยกันโน่นนนคนข้างหน้าเต็มตะกร้าเลยนะคะคนข้างหลังตะกร้าใหญ่กับเพื่อนคนข้างหลังตะกร้าเล็กที่สุด คนกลาง มาเข้าป่าพรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญสังทำบุญข้าว บุญข้าวสากค่ะเพื่อน เดี๋ยวพัฒนาจะพาเก็บเห็ดนะคะเพื่อน โอ้ยอันนี้เขาทำหักทิ้งนะเสียดายดิ เสียดายดิพี่น้อง เดี๋ยวพัฒนาก็เอานะ พัฒนาจะให้ดูค่ะ
นั่นได้จู้มันบ่แม่นบ่
ไหนหาเห็ด มาด้วยกันโน่นนนคนข้างหน้าเต็มตะกร้าเลยนะคะ คนข้างหลังตะกร้าใหญ่กว่าเพื่อน คนข้างหลังตะกร้าเล็กที่สุด คนกลางสวยๆค่ะเอาพี่น้องจ้าเมื่อวานใส่เสื้อสีชมพูนะคะ ไม่ใช่คลิปเก่านะคะ คลิปใหม่นะคะ วันนี้ <laughs> คลิปใหม่ช่วงเที่ยงเนาะ เมื่อเช้าไม่ว่างเนาะพัฒนายังไม่ว่างไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่า ทำบุญคุณลุงเพิ่งเสร็จแล้วก็ เห็ดหน้าแหล่นี่อร่อยนะคะ หรือว่าเห็ดหลังแหล่สีมันแหล่ เห็ดหน้าแหล่